สวัสดีแฟนเพจพี่สากทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวพี่สากจะพาไปแคมปิ้งนะครับ แถวนี้นะครับ ที่เราจะนอนกันนะครับ แฟนเพจพี่สาก นี่ครับเป็นกับภูเขาที่เรานั่งมานี่ ยางรั่วนะครับ <laughs> ดูหนทางนะครับ มันเป็นทางขึ้นเขาลงเขานะครับขรุขระนะครับเป็นหินเป็น
นับแต่ความจนพาดิ้นรนเป็นคนไกลถิ่น ความทุกข์บีบให้ต้องดิ้น ยากนานบ่เศร้าแต่เศร้าหอดคำ
ของเราโซเฟอร์คนนี้เขาบอกว่าตีนผีสุดๆครับในย่านนี้ เหยียบทุกอย่างครับยกเว้นเมีย
มีแต่เมียเหยียบครับมีแต่เมียเหยียบ
โอเคครับ มาหยอกล้อกันไปนะครับผมแฟนเพจ บรรยากาศนะครับนี่เป็นหุบเขานะครับ อันที่เป็นป่าอยู่นั้นก็คือเป็นเขตห่วงห้ามแล้วนะครับ ว่าห้ามบุกรุกนะครับ
ก็คือว่า
ถ้าบุกรุกนี่ก็คือมีความผิดตามกฎหมายนะครับเนาะไม่ใช่เขาหัวโล้นนะครับนั่นเขาเรียกว่าเขาหัวล้าน
โอ้
แถวนี้นะครับจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เสือภูเขา
เสือภูเขาครับ
เมื่อเช้านี้น้องบอกว่าเราจะเอาเสือภูเขาขึ้นงั้นผมก็นึกว่าเอารถปั่นจักรยานขึ้นมานะครับโอ้ย เสือภูเขานี่เป็นเครื่องของรถไถคูโบต้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็
เป็นโครงรถไถนา
เป็นโค้งรถไถนานะครับ แล้วก็
ดัดแปลง
มาดัดแปลงมีที่นั่งด้านหน้านะครับ ผมนั่งด้านหน้าอยู่นะครับ ด้านหลังก็จะมีที่นั่งนะครับ คล้ายๆว่าเอาไว้ขนนะครับ ขนผลผลิต
คน คนเยอะไหมครับ
ขนเยอะครับ มีให้ถอนไหม <laughs> มีให้ถอนเนี่ยหมายถึงอะไรรู้ไหม40ก็ได้
ถอนนะโอ้นะครับ
<laughs> ให้ถอนครับผม
นึกว่าถอนขน
ถอนขนถอนครับ โอเคครับผมตอนนี้ นั่งกลางนี่อัน <laughs> ถูกหรือผิดวะ <laughs> นั่งตรงกลางถูกหรือผิดครับงานนี้
จะพูดทำบอก
เอาไปแล้วพี่น้องเอ้ย สุดยอดจริงๆครับคลิปนี้แฟนเพจพี่สากโอ้ มีไหม สุดยอด เอาอยู่กลางได้เปรียบปะเนี่ยโอ้ ไอ้ แคมปิ้งที่ป่าจบที่ป่าอ้วนผักกันนี่ผักกัดนะ
จอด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 
ผักกัดนะผักกัดนะ
จอดเก็บผักกาดหญ้าก่อน
ผักกัดนะไทยภาคกลางเนี่ยเรียกว่าผักหนามใช่ไหมพี่
ผักปูย่า
ผักปูย่าเอา เป็นผักหนามหรือ
ผักปูย่า
นี่ครับดูยอดครับดูยอดครับยอดเนี่ยรสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆนะครับ ออกส้มๆนิดนึง นะครับ ผักนะครับนี่
กินกับแจ่วปลาแดก
ยอดไม่ใช่หญ้าเจ้าชู้นะครับบางคนมองว่ามันหญ้าเจ้าชู้หรือเปล่านะไม่ใช่นะครับผมอันนี้เป็นผักกาดหญ้าผักปูหญ้า
นี่ครับผักกาดนะ
หรือว่าผักหนามนะครับนี่ โอเคครับสุดยอดเอาเคลียร์ทางด่วนครับตอนนี้พี่น้อง โอ้ อยากให้เห็นถนนหนทางนะครับข้างทางนี่มีแต่ป่าไผ่นะครับแฟนเพจพี่ศักดิ์
จับนะครับผมจะตกรถแล้วครับ
<laughs> เอามักแบบนี้ทริปก่อนนี่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ นั่งตั้งแต่ตี 2นะครับ ถึง6 โมงเช้าก็ฝนตก โอ้ ไม่เอาละครับ จับดีๆครับ โอ้โหเดี๋ยวโอ้ถนนหนทางครับสุดยอดจริงๆ ข้างหลังดูด้วย ไปโอ้ไปแล้วครับไปเลย
ไปเลยไปเลย มักแบบนี้
มักแบบเสีย ผมเข้าใจแล้วทำไมเขาเรียกโซเฟอร์ว่าโซเฟอร์ตีนผีครับ <laughs> สุดยอดจริงๆ ไม่ธรรมดาครับ โฉมหน้าของโซเฟอร์ครับไม่ได้ดูไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับผมแฟนเพจพี่สากเนี่ยนานๆได้มาเจอกันทีหนึ่ง สุดแท้แต่วาสนานะครับ สายรถซิ่งนะครับนี่ดูนะครับป่าของเราในการเดินทาง ทางเดียวว่าอย่างนั้นครับแฟนเพจพี่สากดูครับฟังเสียง พี่น้องฟังเสียงอ้าว จริงครับผมโอ้ very good ทริปนี้ใครไม่มาเนี่ยถือว่าพลาดนะครับคนครับ โอ้โหดูรถครับสะเทินน้ำสะเทินบกครับกองทัพไทยคนเอาไปใช้นะครับรถรุ่นนี้ <laughs> ของแท้จริงๆครับผม
Seeing eyes of mine,
ของแท้ละเฮาอ่ะ ต้มเอา อันนี้เป็นยังครับเนี่ยอัน ย่างชิ้นดิ ย่างชิ้น
Like you did sometimes.
ชิ้นเรียบเลย โอ้ปิ้งไก่โอ้ปิ้งไก่ปิ้งไก่อันไหนปิ้งไก่นะ โอ้โอ้อันนี้ปิ้งไก่
แม่น
โอ้ไก่อย่างนี้
Love, love,
ไก่ดำ
โอ้ไก่ดำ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 
We're doing wrong,
ปิ้งไก่ดำ ดำเพราะยังดำมันไหม ยังมันไหม
Love, love, love. What do you feel strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. Gonna fly like you did sometime.
เช้าแล้วนะครับผมเช้าวันใหม่
Seeing eyes,
แต่ชุดเรายังชุดเดิมนะครับ เพราะว่าชุดเดินป่าเนี่ยต้องชุดเดียวครับ เสียวทั้งคืนนะครับผม ทีมงานกำลังสตาร์ทติดเครื่องครับตอน นี้
Eyes of mine, you see, there are no trees inside of me.
นะครับ โซเฟอร์ตีนผีครับ
In this desert, I can look at you
เดี๋ยวก่อนกลับเราก็เก็บขยะเก็บอะไรให้เรียบร้อย
with love,
นะครับ
seeing all that I can learn.
ว่าลมอะไรพัดเรามาพบกัน และไม่รู้ว่าลมอะไรพัดเธอไปจากฉัน
Eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can know. Can you stay and I will go?
I would like to tell you my
I would like to go.